บ้านมะขามเสิร์ฟไปครับ0-0เกมเริ่มแล้วครับ ฟรีป่ะ เตะข้ามฟรีครับโอ้ปอนตบอย่างแรงเลยครับ
มันทีมงาน
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เดี๋ยวดูก่อน โอ้
0-0
เสิร์ฟได้ทุกคนนะครับน้องคิมแลกกับน้องปอนครับ
คิมตบไปยังไงลงฝังนะครับขายาวมากเลย ตบอย่างสวยเลยครับผ่าเน็ต
เอาเด้อน้องเอาเด้อ บ้านเฮามันแรงนะ
ทักทายน้องนายเข้ามามาดิน้องไปไหนมาดิ
0-0ครับบ้านมะขามเสิร์ฟไป สวนเบนรับมาปอนยังไงปอนตบมาโอ้ ตบแรงมากครับปอนวันนี้
เกมที่สองเหรอ
ไม่เหมือนวันนั้นเลยครับ
บอกว่าเกมอะไรบ้าง
เกม10ครับ เกม11นะครับเกม12
เขาเตะ3,000
0-0เลยนะครับ คิมเตะ3
โอ้ยคิมตบลงไปครับ เกมเท่าไหร่ครับเนี่ย0-0ครับบ้านมะขามเสิร์ฟไป สวนเบนรับไว้ ปอนยังไง ปอนทำได้แต้มนะครับปอน ทำไม่ข้ามนะครับจะหยอด ผ่านมะขามเสิร์ฟยังไงเสิร์ฟไปครับ สวนเบนรับไว้ ปอนเป็นไงปอนตบไม่ข้ามครับ ไม่ข้ามสองรอบแล้วครับปอน
ยิงแล้วเหรอได้เคนะยิงแล้วเหรอราคาสอง
2-0ครับ เสิร์ฟไป ปอนตีหัวข้ามมาฟรีฟรีแรกข้ามนะครับ ข้ามฟรีนะครับ ทีมตบลงไปอย่างฝังมากเลยครับ2-0ครับ
2-0เนอะ
2-0ปอนเป็นไงครับ โอ้ รับได้ครับ โอ้ได้แต้มครับ3-0ครับ
เออ เฮ้ยแซมมันเป็นอย่างเงี้ยอัดออกมานะแซม แซม แซม ขึ้นอย่างเงี้ยเราอัดเลย
ตบอย่างแรงรับได้ครับ3-0
ลากเล่นเองนะครับโอ้โห
โอ้ปอนไม่ข้ามนะครับ4-0แล้วครับ
นี่ปอนผิดพลาดเยอะครับแต่ผมจะไม่ผิดพลาดนะครับ
ปอนครับไผ่ ปอนครับไผ่ฟังคุณ
4-0แล้วครับ เปิด ยกกันมาป๊อก
รับไม่ได้ครับ
เกี่ยวนะ
0-4สวนเป็นเสิร์ฟมา
ทำไมเขาไม่ให้ปอนเสิร์ฟอ่ะ
ปอนมาขานตบลงไปโอ้โหตบอย่างฝังครับคิมครับ
เขาเสิร์ฟได้หมดเขาก็เลือกเสิร์ฟเขาแล้วแต่เขาแหละ ใครจะเสิร์ฟก็ได้เขาให้เสิร์ฟหมดเราจะมาถามทำไม
ถามเขาทำไมเรา
เสิร์ฟได้ทุกคน
เสิร์ฟได้ทุกคนนะครับ
ไปเสิร์ฟทำไมมันเตะแล้วมันก็เหนื่อยแล้ว
ก็ถามว่าผสมก็เสิร์ฟดีนะ
ได้เสิร์ฟได้หมดทุกคน
ปอนตบไม่ รับได้ครับ โอ้ แต้มขยับครับแต้มขยับเป็น 5-0ครับ
โอ้
แต้มขาดมากเลยครับ
เกี่ยวสองลูกแล้วก็โหปาไป5-0แล้วครับ
รับได้ดีมากเลยครับเมื่อกี้รับลูกตบ
เตะยังโอ้ยังไม่มาเลยอยู่ไหนไม่รู้
เบียร์ครับ
ตีรับ
เบียร์เสิร์ฟไป
เขียวด้วย
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ทำไมไม่มาทำอะไร ขายของเหรอ ดูเพื่อนหัวเปียกกับคู่
เกมน่าจะจบเร็วหรือเปล่านะครับ5-0ตั้งเป็นไงครับทีมตบเป็นไงโอ้ย ลงครับ
ห้าร้องนี่ร้อยเดียวนี่เอาเงิน
รู้สึกว่าคนจะเดินบ่อยมากเลยครับ
ห้าร้องนี่ร้อยเดียวเลยใครเอาเงิน
5-0ครับ
ห้าลอง100เดียวห้าลอง 100
ฝั่งนู้นรออะไรครับรอราคาอะไรครับ
เบียร์เสิร์ฟไป
แพงหรือเปล่า
ปอนเป็นไงครับปอนโอ้ยตบไม่ลงตบออกไปแล้วครับปอน6-0นะครับ
เอาไปกินแล้วกินนมเรียบร้อย
เปลี่ยนฝั่งแล้วครับเปลี่ยนฝั่งแล้วครับ
10 ลองร้อยเดียว
ผมลองด้วย
10 ลอง10 ลอง
6 แต้มต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ ปอนเป็นไงครับปอน
ทักทายป๋า
6ไป
อยู่ต่างจังหวัดยังไง 0 ต่อ
0-6ปอนเสิร์ฟไปครับ ยังรับได้ครับคิมเป็นไงครับ
เตะไม่เคยพลาดเลยครับฝั่งนู้นครับ
คิมตบลงไปครับ ออกครับเสิร์ฟออกครับลูกนี้
ร้องอะไรแปดร้องเจ๊นางร้อง400ยังไม่มีใครกล้าต่ออะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปร้องเป็นแปดเลย400ยังไม่มีใครต่อเจ๊นางเนี่ย เออนี่เว้ย
คิมตบลงไปครับ
ยกมาจะจ่อก็เตะไม่เหลือครับ ฝั่งนี้เจ้าปอนไม่ได้นอนนะครับ
6-0ไม่รู้เกียร์เกมศูนย์หรือเปล่าครับ
สายตะกร้อแล้วสายโกงแล้วตอนนี้ อ้าว
7-0นะครับได้แต้มง่ายๆเลยครับลูกนี้ เบียร์เสิร์ฟดีมากครับ เบียร์คิม บ้านมะขาม
7-0นะเหลือเชื่อสกอร์เนี่ย
เบียร์เสิร์ฟมาปอนเป็นไงครับปอนเป็นไงครับปอนตบลงไปครับโอ้ยฝังเลยครับพี่น้อง
7-0
0-7
เบียร์ยกขึ้นมาแต่คุณคิม
คิมตบลงมาโอ้ยตบฝังมากเลยครับ
เล่นง่ายฝั่งโน้น ทางนี้เสิร์ฟไม่จริงนะครับทางโน้นก็เล่นง่าย ฝั่งนี้ตัวยก
7-0
ได้เมื่อนะครับ อายุก็เยอะแล้วการเคลื่อนไหวก็ช้า
เบียร์เสิร์ฟมารับเป็นไงครับตั้งให้ปอนเป็นไงครับปอนตบลงไปสุดยอดนะครับลูกนี้
เต็มร้อยเท่าไหร่
อันนี้
ราคา
ปอนเสิร์ฟไป คิมตบลงมาโอ้ฝังมากเลยครับยังไม่ได้แต้มเลยครับฝั่งสวนเบนบอลสวนเบน
เบียร์หนึ่งเขียว
เบียร์บ้านมะขาม
โอ้พักนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้ว
คิมสระแก้ว
ได้ข่าวว่า ขายของเสร็จต้องมาเลี้ยงลูกอีกโอ้น่าเห็นใจครับ
ปอนไปไงปาดไปครับเขียวไป
เสีย ผมอยากจะเป็น
แต้มยังไม่ขยับครับ0-7
ต้องมาขายของแล้วไปเลี้ยงลูกอีกอยู่ไม่เอาไม่อยากเป็นเสีย
หรือว่าแมตช์นี้จะเกมศูนย์หรือเปล่าครับ ปอนเสิร์ฟไปดูว่าจะได้แต้มไหมครับแต้มแรกมันไม่มานะครับ เดี๋ยวตั้งมาคิมตบลงมารับได้ครับ
แต้มแรก
ปอนตบลงไป แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว ตีไข่แตกแล้วครับ1-7ครับ
เลี้ยงลูกครับเข้าใจครับเลี้ยงลูกครับโอ้น่ารักมากเลยพ่อดีๆเลย นักเตะพ่อลูกอ่อนเชียร์หนึ่งพ่อควาย วันหลังเอาลูกสาว
ปอนสวนเบนเสิร์ฟไปครับ
มาสนาม
เสิร์ฟดีมากครับ เบียร์ตั้งมาเป็นไงว่ามะขามตบลงมาฝังมากเลยครับโอ้โหลูกนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ7-1
เจนางเจนางนี่เจนางนี่เจนาง
เบียร์บ้านมะขามเสิร์ฟมา สวนเบนเป็นไงไม่ข้ามครับแต้มขยับเป็น8นะครับ8-1นะครับ แต้มขยับมาเป็น8-1
6 6 6 6
เบียร์บ้านมะขามเสิร์ฟมานะครับ8-1ปอนเป็นไงปอนตั้งปอน เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟ
แต้มไม่ต้องแรงเงาต่อ200อ่ะ
10เอาไป100เดียว
ฮะลอง200อ่ะจัดไป
ปอนเสิร์ฟไป
ผมไม่ธรรมดา
คิมเป็นไงคิมตกลงมาฝังเลยครับลูกนี้
โตแล้วแต้มจะมา บวกเยอะไหมครับพี่สายบวกเยอะอะไรล่ะ
ตบได้ดีมากเลยครับคิ
ตั้งแต่เช้ามาหัวเปียกตลอดเลย
มสายแก้ว เบียร์บ้านมะขาม
ฮะ
เบียร์บ้านมะขามเสิร์ฟมา
ก็ออกนะครับ
ออกครับ
1-8นะครับ เบียร์หนึ่งยกมาจะกิน
คิมเป็นไงครับคิมตบฝังไปเลยครับรับไม่มีสิทธิ์รับนะครับ แต่ยังเป็น8-1อยู่ครับ
เฮ้ย เงียบกริบเลย
ปอนเป็นไงครับปอนตกลงไปตบไม่ข้ามครับ
คู่มึงไม่วอร์มก่อนมันไม่คู่แล้วนะ
แต้มขยับเป็น9-1แล้วครับ
เฮ้ยรับเงินก่อนมันเป็นยังไงเนาะกูโดนมาหลายเที่ยวแล้วนะ
เบียร์บ้านมะขามเสิร์ฟมา9-1ออกเสิร์ฟออกครับ
1-9นะครับ
คู่เอกวันอาทิตย์นี้นะครับ ปอนสวนเป็นเสิร์ฟไป เสิร์ฟออกอีกครับ
เงียบกริบเลยจับมา 2,000 ไม่แบ่งให้ใครเลยเหรอ
ตั้งเป็นไงปอนเป็นไงครับตบลงไปรับไม่ได้นะครับ แต่ยังไม่ขยับครับ9-1ครับ
แพ้ครั้งนี้ไม่มีผิดพลาด เจ้าปอนไม่ได้นอนเลยนะเมื่อคืน แพ้ลงเนี่ยรายการก็ต้องแข่ง
โอ้ยคิมตบหนักมากครับ ตบแรงมากครับ
9-1นะครับ
9-1หรือว่าจะขึ้นแท่น เอาแต้มขยับแล้วครับเป็น10-1นะครับได้ง่ายมากลูกนี้ เบียร์บ้านมะขาม บ้านมะขามเจอสวนเบญนะครับ
กูก็เมื่อยขาแล้ว เฮ้ย
10-1
ออกให้หน่อย10 10 1
ไม่ข้ามนะครับเบียร์เสิร์ฟไม่ข้าม1-10ปอนเป็นคนเสิร์ฟครับ
1,200จะรีบไปไหน
คิมรับได้เบียร์ตั้งนะคิมตบเป็นไงฝังลงไปเลยครับโอ้โหตบหนักมาก เป็นเด็กอนาคตไกลครับคิม11-1ครับ ปอนตั้งนะ ปอนเป็นไงตบลงไหม ตบลงไป1-10 เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เยอะกันละบอย
เบียร์บ้านมะขามเสิร์ฟมา สวนเบญรับไว้นะครับปอนเป็นไงปอนตบลงไปเลยตบนี่หนักมากครับลูกนี้ เบรกเสิร์ฟได้ครับ ปอนจะเป็นคนเสิร์ฟไป ปอนเสิร์ฟไป ดีครับดีดีครับ เบียร์ตั้งมาคิมตบไงฝังลงไปครับ เบียร์เสิร์ฟมา คิม โอ้โหลูกนี้ครับต้องยกให้เขาเลยครับ คิมครับ เด็กหน้าใหม่ แมตช์พอยต์ครับ 11-2หรือว่าจะปิดเกมได้ไหมครับ เบียร์เสิร์ฟมา เกมเลยครับ จบง่ายๆเลยครับลูกนี้